Madame fin คอลเลกชันนี้นะคะ เขาได้ร่วมมือกับพี่ชมพู่อารยานะคะ ก็ออกมาด้วย 3 กลิ่นนั่นเอง ซึ่ง 3 กลิ่นนี้จือลองฉีดไปทั้ง 3 อีเวนต์แล้วรู้สึกให้ character ในแต่ละวันต่างกันมากนะคะอ่ะมาเดี๋ยวจือจะสรุปทั้ง 3 กลิ่นให้ฟังนะคะ ก็จะมี God's Favorite นะคะ ซึ่งให้ความหรูละมุนเป็นที่รักนะคะ กลิ่นที่ 2 นะคะ ชื่อ Lucky Clover นะคะ เป็นกลิ่นที่สดใสเบาๆ ใส่ได้ทุกวันค่ะ สุดท้ายนะคะ ชื่อกลิ่น Wonder Wall ค่ะ ให้ความลึกลับเท่แล้วก็น่าค้นหาค่ะ โอเค complete look ละ ผมเอยใดๆเอยเสร็จละ
เสร็จละพร้อม
หอม มีสามกลิ่นทุกคน กลิ่นอะไรดี
เขาทอดออกมานั้นดิ
เป็นแบบสวนๆป่ะอัน
เขาว่านี้
อันเนี้ย
เขาว่านี้มันเป็น
อ่ะ
เออมันน่ารัก
วันนี้
หรืออันนี้
ถูกเลือกโดยสไตลิสต์ของพวกเราเองนะคะ God's Favorite โหก็ชื่ออลังการมากเลย God's Favorite นะคะเอ้ยเดี๋ยววันนี้เราจะเติมลุคด้วยชุดแบบ smart casual smart casual อ่ะ ให้ดู total look วันนี้จะไป ดื่มชาได้ๆที่คาเปล่านะคะ แล้วก็แบบว่าฉีดอันนี้เป็นกลิ่นที่ทุกคน approve แล้วนะคะ ฉีดไปแล้วรอบที่ร้าน ฉีดผมด้วยฉีดผมโอเคน้ำหอมเป็นอีกหนึ่งอย่างที่จะต้องแบบ touch up แล้วก็ทำให้ความเราแบบมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ พอเราเดินผ่านใครแล้วก็มีคนทักว่าเอ้ยน้ำหอมอะไรอะเราก็จะแบบอ๋อ Madame fin ค่ะ <laughs> ไปค่ะ ไปทำงานกันค่ะไป
เรามาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เรามางานของมาริยาสครับเป็นงานชา ซึ่งมันน่าจะจากฝรั่งเศส
วันนี้เราจะมาจิบชาฝรั่งเศส
มาจิบชาฝรั่งเศส
ไม่รู้รูปแบบไหนเหมือนกันนะ ลองดู
เพื่อพิชิตใจหนุ่มฝรั่งเศสได้
เวอร์
I can't help but notice you coming down the street, smiling so dearly at everyone you meet.
ก็บอกว่าในจุดนั้นเนี่ยชาเนี่ยมันเป็นของ exotic เป็นของหายากอะไรเงี้ยค่ะใครที่ให้ของขวัญเกี่ยวกับชาก็อาจจะแปลว่าคุณเป็นประเทศที่เจริญแล้ว มันก็ชาก็เป็นเหมือนหนึ่งในสิ่งที่connect ไทยกับฝรั่งเศสเอาไว้ร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะ
I can't help but notice you throwing me a glance, a wink, telling Me, there's a chance.
เนื่องในโอกาสตอนนี้คือครบรอบ 171 ปีของ Mariage Frères ยังไม่เคยเลยค่ะที่ Mariage Frères Thailand เนี่ยจัดงานเปิดตัวตัวเองอย่างเป็นทางการนะคะ ก็เรียกได้ว่าวันนี้เป็นครั้งแรกของ Mariage Frères Thailand ก็ว่าได้นะคะ แล้วก็แขกที่อยู่ณที่นี้ก็เรียกได้ว่าเป็นแขกกลุ่มแรกนะคะ ที่ได้สัมผัสประสบการณ์ French Tea ในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มารีวิว French Tea ไปด้วยกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เรานั่งตรงไหนอะพี่ตอง
เนี่ย
ตอนนี้เราอยู่โคเต้กันนะคะ ก็เดี๋ยวเขาจะเสิร์ฟ brunch กันนะคะ แล้วก็น่าจะแบบมีpairing with Mariage นะคะ ดีใจใช่ไหมทุกคน ไม่น่ากินหมูปิ้งมาเลยอะ
กินหมดไหมหมูปิ้ง
หมด
สี่ไม้นะ
หนูกินหมูปิ้งมาพี่
เราตลกมากเจ คุณจือพาเรามากินข้าวเช้าที่เคเปล่าส่วนตัวเองกินหมูปิ้งในรถแล้วก็ไม่กินละ
กินไม่ได้แล้ว
ก็คือกินไม่ได้อิ่มแล้ว
แต่มันน่ากินมากเลยนะ
โคตรจะ good morning เลยอะ Have a good day นะคะทุกท่าน ทานอาหารเช้าพร้อมกันค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้เราก็มาทานที่เคเปร่าน่ารักน่ารัก ไม่ได้อวดนะคะ แต่ว่าพูดให้ฟังเฉยๆ
สวัสดีค่ะทุกท่าน ตัวเองเอานี้ออกได้แล้ว โอเค สวัสดีค่ะทุกท่าน เราวันนี้จะไปงาน Cloud 11 นะคะ ซึ่งเป็นงานเปิดตัวตึก Creative ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ดังนั้นเราในสาย Creative ก็ห้ามพลาดนะคะ ลุควันนี้เหมาะกับน้ำหอมอันไหนนะ
เขาว่าอาจจะเป็นน้ำหอม Madame Fin Lucky Clover หรือเปล่า
มา
สีเขียวๆเพราะว่าอันเนี้ยให้ความเป็นแบบกลิ่นแบบสะอาดสะอาด
อุ๊ยดี
เป็นผู้ดี
เฮ้ยวันนี้เราไปหัวลำโพง
ใช่ก็แบบ
ได้เลย
เออ
จูเหมาะกับงานวันนี้เลย
เนาะ
เอาดอ
จริง
เราจะใส่ชุดไหนนะตัวเองมา
ใส่ชุดนี้ครับ ชุดนี้ก็จะเป็นแบบ feel สีทองทองอย่างเงี้ย
โอเค
จะเป็นแบบลูกไม้ลูกไม้หน่อย แอบมีความเป็นแบบ
glam glam
glam
glam glam แต่ว่า outdoor เนาะคือเนื้อผ้ามันก็จะแบบว่า
ใส่สบาย
เออแบบ
ผ้าซาติน
พลิ้วๆอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่
ขอดมอีกครั้ง คิดว่าน่าจะเหมาะแล้ว เพราะเมื่อกี้ก็เลือกแล้ว ฉีดไปให้มันทั่วๆค่ะ ใครจะมีหลักการอะไรช่างมัน เราขอหอมไว้ก่อน
เออ
หอมมาก
ขอดมหน่อยหอม ไปแบบไป park ไปวิ่งจ็อกกิ้งเดี๋ยวนี้เขาชอบ
เออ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 
running club อ่ะฉีดไป running club ได้
ก็จะเป็นแบบ outdoor
เดี๋ยวเขาขอแอบฉีดบ้าง
ตึงอ่ะ
ลองฉีดดิ
ตึงฉีดเองเพราะกลัวมันเข้าหน้าไม่ใช่อะไร
นี่ไง อย่าฉีดคนนี้ปุ๊บนะ เราก็จะมีรักแท้ละ เฮ้ย
Lucky Clover หรอ เออได้วันนี้อาจจะเจอคนในสายอาชีพเดียวกัน
นี่ไง
ไม่ได้ล่ะ ขอเตรียมตัวไปออกงานนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่งานนะคะ โอเค เวลาเรามางานนะคะ เราจะเตรียม นำบัตร จือนะคะ
ขอบคุณมาก
ดู relationship management
อ๋อค่ะ Hello Thank you sis Hello สวัสดีค่ะ Hello ค่ะ Congrats <laughs> ก็บรรยากาศงานก็คึกคักมาก คนเยอะมาก
Cloud Eleven เรามี vision ที่จะเป็น hub ของนักสร้างสรรค์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย และเรามี mission ที่สำคัญนั่นก็คือ empowering creators
Retail ของเราจะเปลี่ยนไปด้วยการทำ merchandise เกี่ยวกับศิลปินที่อยู่ที่นี่ มีการทำคอนเสิร์ต จัดกิจกรรมตลอดเวลาทำ fan meet ทำ exhibition ก็จะดึงดูดทุกคน
สำคัญมันกำลังจะกลายเป็นอาวุธ ใหม่นะครับที่สำคัญนะครับในการขับเคลื่อนมูลค่าเศรษฐกิจของประเทศต่อไปในอนาคตนะครับ
โครงการนี้จะเสร็จสมบูรณ์มีนาคมปีหน้าค่ะ เราจะชัวร์มากว่าถ้ามันเสร็จแล้วจะต้องพาทุกคนไปดูแน่นอน แน่นอน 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 ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ จบ ไหม
ไหม
นี่สวยมากเลยเนาะ สวยสวยสวยก็ไม่แย่เลยนะ โอเควันนี้เราจะทำอะไร วันนี้เราจะไปถ่าย YouTube กันนะคะ ก็ finish look ประมาณนี้อ่ะวันนี้เป็นชุดอะไรไหนดูซิ
วันนี้เป็นชุดสีน้ำตาล
อ๋อเป็นชุดสีน้ำตาล กลิ่นอะไรอะกลิ่นอะไรที่เรายังไม่ได้ใช้ กลิ่นนี้เหรอ
ใช่
อุ้ยหม้อมันดูเข้มๆ ดูผู้หญิงเปรี้ยว สุขุม นุ่มลึก
เปรี้ยวยัง เปรี้ยวยัง เปรี้ยวแล้ว
อ่ะไปเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนชุด เดี๋ยวเราจะฉีด Wonder Wall กันนะคะวันนี้ ลุคแบบเซ็กซี่มากๆ ดูเป็นสาวเปรี้ยวได้
เป็น
อุ๊ย
อุ้ยสวยอ่ะ
จบเลยต้มหัวนี้
หรอ
จริง
เหมือนไปแบบสเปนอะไรอย่างเงี้ยไอบิซ่าอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ หนึ่งสองสาม ที่ข้อมูลนิดนึงหอมมาก รักตัวเองเวลามันหอมอะ
หอมหอม
จริงหอมนะ
หอมนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปรีวิวร้านอาหารของพี่อู้กันนะคะ เป็นร้านเปิดใหม่ ไม่ไปไม่ได้เลย เราต้องพาทุกคนไปก่อนที่มันจะจองร้านยากไปกว่านี้เนาะโอเค เดี๋ยวเจอกันที่ร้านค่ะ ตอนนี้จะพาทุกคนมาที่ The Shade สุขุมวิท 26 ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็เห็นภาพไปพร้อมๆกัน หมายถึงว่าเห็นอารมณ์ว่าถ้าจะมาแล้วแบบจะได้เจอกับกลิ่นอายอะไรบ้างนะคะ ครั้งหน้าจะพาทุกคนไปเที่ยวหรือว่าพาไปชมที่สุดชิคที่ไหนอีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้จะไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย อ่ะมาเดี๋ยวจือจะสรุปทั้ง 3 กลิ่นให้ฟังนะคะ ก็จะมี God's Favorite นะคะ ซึ่งให้ความหรูละมุนเป็นที่รักนะคะ กลิ่นที่ 2 นะคะ ชื่อ Lucky Clover นะคะ เป็นกลิ่นที่สดใสเบาๆ ใส่ได้ทุกวันค่ะ สุดท้ายนะคะ ชื่อกลิ่น Wonder Wall ค่ะ ให้ความลึกลับเท่แล้วก็น่าค้นหาค่ะ